สี่คำถามสำคัญ ซึ่งจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะตั้งราคาขายของขนมเนี่ยให้เหมาะสมแล้วก็โดนใจกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับว่าเราผลิตขนมออกมาชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นขนมที่เราทำเป็นเจ้าแรกยังไม่มีใครทำเหมือนเราเลย เราก็อยากจะรู้ว่าเราควรที่จะตั้งราคาขายขนมชิ้นนี้ที่เท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น Healthy Cookie นะครับผมเป็นคุกกี้ธัญพืชไร้แป้ง แต่ว่าเป็นสูตรพิเศษนะครับผมก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์โซเดียม เป็นคุกกี้ในแบรนด์ของวีเน่ซึ่งผลิตโดยบริษัทของผมเอง ผมก็อยากจะรู้ว่ากล่องเนี่ยที่บรรจุ ยี่สิบ กรัมเนี่ยขายในราคาที่เท่าไหร่ดี ผมก็จะมีคำถามอยู่ สี่คำถามเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายของผมมันได้ตอบ คำถามที่หนึ่งก็คือ ราคาที่รู้สึกว่าแพงเกินไปเนี่ยจนไม่อยากจะซื้อนะครับ คำถามที่สองก็คือ ราคาที่กลุ่มเป้าหมายของเราคิดว่าถูกเกินไปจนคิดว่าราคานี้เนี่ยเป็นราคาที่มันจะทำให้ตีความว่าขนมของเราเนี่ยไม่มีคุณภาพ คำถามที่สามนี้ก็คือเป็นราคาที่คิดว่าแพงเกินไป จนจะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจซื้อคำถามที่สี่ก็คือ ราคาที่เริ่มรู้สึกว่าขนมนั้นเนี่ยมีราคาถูกคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปนะครับ โดยคุกกี้กล่องนี้เนี่ยหลังจากที่ผมได้มีการสอบถามกลุ่มเป้าหมายแล้วนี่ก็พบว่าราคาที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทนะครับผม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์สำหรับผู้อื่นก็รบกวนฝากแชร์ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ